สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Theโน่ร้อยห้า TV ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นฟรีรั่นนิ่งไก่กาปลากระดอกครับ ฮะวันนี้เราก็จะมากระโดด
ปลากระป๋วยไม่ใช่เหรอวะ
ปลากระปุยปลาป๋อง
ฟรีรั่นนิ่งไหนไหนโชว์ซิกแพคหน่อยโชว์ซิกแพคให้ผู้สาวดูหน่อย
มามา
ว้าวนี่ครับเล่นฟรีรั่นนิ่งเยอะเกินไป
ขำ
ไปจะทำยังไง ทำให้ดูหน่อย อ่ะเอาเลย โอ้ผิดพลาดเหรอโอ้โหขี้ขาดาก ขี้หักขาดากเลยผิดพลาดเหรอเมื่อกี้
เอาใช่
ไหนไหนไหนขอ
ใช่
ขอขออภัยนะครับ
ใช่
ไหนไปเริ่มใหม่ ไปเริ่มไหม
อุ้ย หนักแบบประเทศเอาไม่หักเลยเดี๋ยวก่อน วะน่ะเฮ้ยกินกะฮีบ ดูคน
ไปไปไป
ไอ้ค่ะ
เอา ได้เยอะ
ไม่มี
เอออันนี้จะด่าคักด้วย เออ